วันนี้แล้ว
<laughs> ยังบ่ได้จบพี่น้องเอ้ยเรื่องหมักตะลูดนะพี่น้องคนยังสาคนยังลืออยู่ว่าซั่น
จ้างมาเรียบร้อยเพราะว่าบ่ให้เพราะว่า
อืม
มัน
จ้างขาดแล้ว เขาอยากขึ้นก็ขึ้นนั่นแหละเขา จะมาเก็บบัตรผู้อื่นอยากเก็บ
เดี๋ยวกัน
บ่แล้วเพิ่นอยากให้อันขึ้นแต่อาเต้ผู้เดียว
แต่เต้ผู้เดียวก็ได้อยากจะ
อืมก็น่ะอยากให้จ้าง
ยังให้จ้างบ้านนั้นยังเก็บเงินเขาได้หะหลักเก็บเงินเขา
เก็บหันเอา
ซิมีอยู่2-3 แสนไปได้พวกเขาบ่ได้ลงนะ
พวกเขาจะมาไกลเขาเจ้าอยากขึ้นนะเออ
พวกบ่ได้ขึ้นเขาจะขึ้นแห้ง
เขาจะจ้างขึ้น
แต่ว่า
สิบ่ถือเลขจะเถื่อบ่สิจ้างเขามาขึ้นพี่จ้าพี่น้องป้องพาย
จ้างบนอื่นเนาะ
เออ
เขาจะขี่แห้งเนาะ
เขาจะขี่แห้งบ้านคอยนะ
คน ก็มีพุ่นแหละ
ขาดมักสไลเดอร์
ก็จะถามเฮาว่าอันได้ยินเขาว่าอยู่โรงมักตะลูดว่าซั่นว่าอันเขาสิจ้างอันให้วันเกิดยุกิว่าซั่นโอ้ยเฮาว่าบ่แม่นบ่แม่นอันอีเฒ่าหนวดบ่ว่าอีเฒ่าหนวดไปเว้าประสดเขาบ่จักว่าสิจ้างมาวันเกิดหลานอีกต่ออีกสิมาบ่เห็นเขาเป็นตาสั่งแล้วเว้าประสดว่า
ถ้าว่ามื้ออื่นสิไปงานได้อีกก็สิจ้างต่อกันเลยวันนี้แล้ว ว่าใช่สิจ้าง
แต่ แต่ก็บ่ได้มีเงินนะบ่
เออบ่ได้มีเงินดอก คันว่างแล้วบอกคนเด้อว่าเขาสิจ้างต่ออีก
ข่อยมักเจ้าแฮง เฮ้ย อันหมอจอยกูบ่ได้ส่งมึงไปขึ้นเนาะ
ไปหน้าเว้ย
ขึ้นเทิงบ่ได้กูก็ไล่ตะเลิศๆลงมา
นางนี่อลีเด้ย
ตายเฮาบ่กล้าลง
สูงสูงนะกระดกกระเดียบ่เคยเห็นเถื่อ
เฮาอยากไปขึ้นผัดข้าอีลอยไอ้อีลอยขึ้นยันหัวใจมันวายคือจุแลตลงอากะ
เฮ้ย
มันไหลไปเองสิสูงเด้
ผู้ขึ้นก็
ที่เตี้ยกันต่ำ
เออผู้ใหญ่น่ะจะขึ้นเพิ่นว่าว่าผู้เคยรู้บ่ได้ยินขึ้นไปเสย ขึ้นไปเบิ่งก็บ่ได้
เอาไปมาขึ้นไปย่างเบิ่งก็บ่ได้ เจ้าบ่คือบ่ว่าว่าซะข่อยนี่ร้านเจ้าภาพใด
บ่ว่าเซยอยู่ขึ้นไปเสย
เออ
ล่มกระเป๋าบ่แห้งเห็นรวมๆหั่นเด้
เอ อเห็นตำรวจว่าเป่าบ่เต็มน้อย
เป่าบ่เต็มบ่แน่น
บ่เต็มจะติงเนาะ
อ้าวเฮาพาอีร้อยขึ้นนะเพิ่นก็ยังบอกให้เฮาลงมาเฮาว่าห้วยอย่าเว้าได้ข่อยนี่ร้านเจ้าภาพได้ว่ะเจ้าฮู้จักอยู่บ่วะเอื้อยข่อยได้บ่แม่นร้านข่อยนี่น้องได้เอื้อยข่อยได้มาจ่ายเงินนะวะ
อันวุบวิบ
เออใช่ๆๆยาๆๆซะพุ่นน่ะขี้ๆๆขี่ขนาดขี่กับอีร้อยนะ
เฮาว่ามันโพดได้นี่
บัดแล้วแล้วเฮาลงมามันจักเพิ่นสิว่าบ่โสดเฮาหรือจักหยังโอ้ยเฮาว่าเมื่อยบ่ไหวโอ้ยอย่าลงได้เพิ่นน่ะขึ้นมาคันอันนี้นี่คันลงนี่ไม้ได้เพิ่นว่าไม้เงินได้เพิ่นว่า
ลุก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 เพิ่นว่า
เจ้าว่าบ่โสดเฮาบ่จักลูกน้องมาขอบ่จักเฮาว่าก็เลยว่าโอ้ยบ่ไหวแหละเฒ่าเอ้ยว่าไปก่อนเด้อว่าเมื่อยว่า
ลุก เออบางขณะคนขึ้นหลายเอ้ยสิถามแม่ก่อนเพิ่นให้ลงบ่ให้ลงไปจังว่าฮักก็ขึ้นไปบางในคือสิลงไวแท้ ตั้งไปก็ไล่ลงไล่ลงก็เลยขึ้นอีรถสูต้องรีอยู่แถวนั่นแหละมันไล่ลงก็เล่นอยู่เทิงบัว มันบ่ตีดอกว่ะ
เออ
เอาเมื่อวานขึ้นโดดสู เงินกูจ่ายจ้างมาขาดแล้ว ผมบอกว่า
เออ
โอ้ย
เพิ่นเว้าเถอะว่า
ของจ้างมามันสูขี่บ่แห้งแล้ว
เขาก็อยากเล่นได้เนาะ
มันยังบักหล่ะ
โอ้ย อันนี้ได้ยินเบิ่งนี่ สิตอบเบิ่งนี่
จังว่าอัน
โอ้ย
เอาอันคลิปลงมื้อวานนี่ อัน
ข้อยได้ยินนะ
แม่ใหญ่เขียวศูนย์น่ะเด้ เอฟซีว่าอย่าไปจ้างหัวมันจักเทื่อแนวนั้นว่าซั่น หาจ้างวงใหม่ว่าซั่น
ไม่แม่ที่จังหวะ
จ้างขาดมาเพิ่งเนี่ย ผมว่าสิ
เพิ่นว่าเป็นตาหัว
บ่ เขาขึ้นก็คือจังหน่อยผู้ใดเขา
สวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก
สบายดีป้าลุง
มันยังมาขับปากแม่ของมัน
บัดเจ้าของวันเกิด ถ้าว่าขึ้นไปขี่สองสามบาทลงมา <laughs> อยู่ตามแจ
เออ
อยู่ตามแจนะ
ย่างขึ้นนะก็จนบ่จักมี โอ้ย
เฮ้ย ใหญ่ก่อนเนาะ
เป็นบาทนี่นะ ขายใจ
บักโจกับนางนั่นก็ จนนั้นบัดไหลลงมา มันนั่งใหญ่อยู่ล่างไปอีก จนนั้นก็เขาลงมา
บักอี้น่ะพอดีสามเทื่อป้า
มานำ
เออ บัดพอใจมาฮอดฮ้านเพิ่นแล่นมานำก้นอีกแหละ เขาไล่ลงแหละ
เพิ่นก็หัวดีแล้ว ไล่เขาเมือเบิดก็หมกมักสไลเดอร์บ่มีคนเพิ่นก็ปิด
เออ
ก็ได้เงิน 6,000 ไปซื่อ
เออ
เวลาจังเลย
มันถึงเวลาซะ
เฮิงบ่ บ่แม่น 10 โมงบ่
10 โมงแล้วมันทำบ่ได้ฮอด 10 โมง คนบ่มีมันก็ปิดแต่ว่า ไปสิอยู่รอ 10 โมง คงบ่มีคนมันก็ปิดแต่ว่า
เนาะ ไปเอาข้าว
ไล่เขาเมือ
ไปเอาข้าว
เขาว่าวงอื่นน่ะแค่ 4,000 บาทหนึ่งนะ
4,000 น่ะ
เออ วงอื่นน่ะแค่ 4,000 บาท จ้างบักสไลเดอร์มาลงนั่น
บ่
เออ มันเป็นงานอันพร้อมกับอันบุญอันหาโค
ซุเพิ่นก็เลยโตตึงเว้าเอา
อ๋อ
เพราะว่างานอื่นเขาบ่ว่างเด้ เขาก็เลยเว้าเอา
หน้าที่สิอันนั้นเด้ หน้าที่จะ 6,000 7,000 ก็มาบ่ได้แล้ว ยันคนมันหลาย หรือว่าเจ้าสิจ้างเพิ่มบ่ก็ว่าไปติ
แบบบ่อั้นเนาะ ไผอยากขึ้นแล้วก็ขึ้น
ไผอยากขึ้น
เฮานั่น
ข้อยนั่นไปบ่ได้
เฮาน่ะอยากให้เฮ็ดแนวนี้ แบบว่า คันว่าย้านเขาเหยียบเขาตำกันนะ ป้าดำก็บอกว่าเนาะ ประกาศไว้ว่าอยากขึ้นเท่าใดก็ขึ้นโลด ขึ้นบ่อั้น ขอเพียงแต่ว่าถ้าเป็นหยังมาข้อยบ่รับผิดชอบ
เออ
เออ เพราะว่าเงินน่ะจ้างข้อยมาน่ะ 6,000 ขาดโตแล้ว ซุมเจ้าอยากขึ้นเจ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด ขอเพียงเจ็บบาดเจ็บมาอิหยังมาแล้วข้อยนี่บ่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
เขาก็บ่ได้ดื้อไปได้ดอก มันไล่ขึ้นไล่ลง
บ่นะ เขาก็แล่นงอกแงก
เอาอย่าเอาไปยัดใส่ดัง กินขนม
ว่า
ใช่ไหมเขาคือเอาประตูละ
ให้เราขึ้นเทิงบ่
จักยังอยู่ใส่
สิได้เด้อ เดี๋ยวจุกตา
เบิ่งดูนะ เอาขนมหยาดใส่ดังแล้วก็มากิน
ทำจะเอาเลือดจะออกมาให้ดัง มันยังเค็มบ่พอบ่
คนหลายเกินโพด
คันพ่อทูนอยู่เด้เนาะ เพิ่นสิกินแส ตีก็ตีบ่อนมันสีกเพิ่นว่า <laughs> พ่อทูนตีหัวเพิ่นมื้อวันเกิดนะ ตีก็ตีบ่อนมันสีกเพิ่นนะ เขาตีถืกแข้งพับเพิ่นเจ็บ เฮาจะมาหัวขวัญบักเต
ป้ายยังบักหลาเนี่ย ป้ายยังหลา
ปิ่นมาดูเบื้องอันนั้น
ป้ายเขาสิเตะบานหัวนี่หลายจะว่า
ป้ายของแบรนด์เนมแม่มัน
อันนี้หลาย
เขาผูกโบ น่าจะเป็นกระเป๋ามั้งหรือเป็นอีหยัง อ่านภาษาบ่เป็น เขาอ่านว่าจังได๋พี่น้องอันนี้
มันเนี่ยก็
LOU จักปีจัง
ภาษา AB
ซีบ่
ให้ลูกบอสอ่าน
เว้าดูหา
ภาษา ABC บ่
กินได้ไหม กินนำน้องค่ะ
เอามากินนี่นะแม่โม่นะ
บ่ บ่ แวะ
อย่าบอกนั้นสอนนั่นรถฮุนไดกันมาเต็มว่า เขาจะพี่บ้ามาบ่ว่าขี่ผู้เดียวมาฮุนไดว่ะ มันก็ต้องมาหลายคนแต่ว่าเขาว่านี่แหละ
ไอ้พระจ้างมันหาขี่ผู้เดียว โอ้โห
อันอย่าบอกนะว่าเต็มรถฮุนไดมา รถฮุนไดก็มาแล้วว่ะ ผู้เดียวเขาก็บ่มาอยู่แล้วว่ะ ก็เลยบ่ได้เลยใช่
ไปปิดไว้แท้ๆ โอ้ย มันคนหลายโพด หลายเกิน
โอ้ย อย่าเอามาหลาย มันหลายถ้วยหลายจาน
มา ใส่ถ้วย
หอยเนาะ ของประกาศว่าขี่ฟรีเนาะ
ของเก่าขี่ฟรีเด้อ
ฟรีแล้ว ผู้จ้างมา เขาจ้างมาให้หน่อยขี่ฟรี
เอา
อัน อีเฒ่าหนวดก็ได้ขึ้นไปแลดอยู่บ่ อีเฒ่าหนวด
ผู้เจ้าของหาเก็บเอา
ว่าเขาก็บอกป้าขึ้นไปไปขี่ว่าสูงเนาะ
บ่สูง ต่ำ
ๆ ไอ้อีละว่าต่ำแหละ
ว่า
บ่อนมันตะลุดขึ้นตะลุดลงจนมันขาดเนาะ ดำ
มันขาดยัง
ทำมันแข็งก็จบเลยเว้ย
เออ เกี่ยวเนาะ
บ่เปลี่ยนเนาะ
มันบ่เปลี่ยนทางผ้า
บ่เปลี่ยนผ้า ถ้ามันแข็งไปจบจะได้หนึ่งไปของเลย อยากหา
มันสิบาท มันว่ายังหามันกระทบไปเนาะ
คันมันตะลุลงแฮง แขนมันสิ
ก็มันก็จอด เขาเพิ่นฉีดน้ำฉีดน้ำอยู่ จะมาจะฉีดที่ฉีดน้ำ
เออ ฉีดให้มันมื่นแม่นได้ สมัยตะกี้เห็นเขาฉีด
ใส่แหละ
ใส่อยู่หำ
เจ้าบ่เห็น
เออ
เขาใส่แผบพุ่น
เขาฉีดก่อน แต่เขาจะตึงขึ้นได้ เขาฉีด
ย่างจนอันนั้น
น้ำแฟบลงมา
มันจะเปียกเนาะตะเก่า
ย่างนวด
ตอนนี้ก็เปียกคือกันนั่นแหละ เขามันเปียกเบิดเลย
ฉีดน้ำแฟบลงมา
ตอนนั้นตะลุลงใหม่ๆ กันนั้นนะ อันนั้นน้ำแฟบใส่
ของหามนะ
มันเบิดคุกผู้เดียวโลด
เตตุ้ย
โอ้ย
บักหยักบักมา
อย่ามันเบิด เรียนแม่กินน้ำแบบนี้ เรียนแม่กินน้ำดีกว่า
โอ้ย หำ มันคือเป็นตาซังแท้หำ หาฮูปเพิ่นลงฮูปวันเกิดเพิ่นน่ะ ตัวเพิ่นไห้นี่ เพิ่นเป็นหยังว่าเพิ่นงี่เง่าบ่ว่า เฮาได้หยิกเพิ่นบ่ว่า อันเพิ่นนั่งไห้แน่น อันนั้นน่ะ หรือเพิ่นเป็นหยังวะ เพิ่นเว้าบ่ฟังอิหยังน้อ กูหึนมึงเด้หำเอ้ยว่ะ
เจ็บจนบ่อยากขึ้นนะ
จักหน่อยจั่งสิเมือพี่น้อง มาเอาอันยำสลัดเมือกินเด้พี่น้อง เออ เพิ่นไห้อยากเมือนำเฮาเด้ นี่เดิกดื่นก็ยังอยากเมือ ป้า ไผนี่ หำมาเบิ่งดูนี่หำ เต้
พ่อ พ่อ
เต้ เต้ เต้ก็บ่เต้เบิ่ง เต้เบิ่งดูไผนี่
เออ ของมึงอะไร กูฮู้แล้วว่าของมึง
เต้ ไผนี่ ไผเบไห้นี่ บักเต้ตุ้ยได้นี่ บ่เห็นดอกพี่น้อง
พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพี่น้องทุกคน
โอ้ย
สรุปบ่ สรุปงานบ่
บ่แซ่บ รสนี่ เหม็น
มันคิวบ่
คิว
ก็เปิดแว่นเลยมั้ง
เขาจะคิว
กูละว่าแซ่บอยู่
บ่แซ่บ เมือแล้ว
เมือแล้ว
เหม็น
รสคิงมันจะ
คิงนี่กูว่าหอมแซ่บ
นะ รสคิงเนาะ
รสผักอีเลิศ
หาอย่างครับบ่มา
รสผักอีเลิศ แม่นอลีกินผักอีเลิศ เมือก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
คิงเนาะเฮ้ย
เด้แม่เฒ่าน้ำยำสลัด ป้าดำว่า
ไปแล้ว ไปเบิดแล้ว
เออ ก็มาเอาอันผักกะหล่ำนี่
มึงได้แล้วอันน่ะ
หึ
หมากถั่วดินน่ะ
หึ
แบ่งเอา
ลงน้ำจะไม่ไหว
แบ่งเอาให้ดีๆเด้อ แบ่งเอาให้ดีๆ
ปลาเนี่ย
นี่นะเพิ่นยา อันนี้นะมันละแซ่บไม่ได้ นี่ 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 นี่
ใครมึงดูหะ
เอากินแหละ
มันเป็นอะไร เอาพี่น้องเอ้ย
กินนะ
เสียลาคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม กับสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
1008